ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีเบนซ์ C6 C43S 3,000 เทอร์โบ ก็คันนี้ไป remap แล้วไปทำท่อที่อื่นมาแล้ว ก็น่าจะไม่จบงาน ก็คือขับไม่สนุก ไปทำหม้อลั่นมาด้วย แล้วก็นี่เอาคันที่2มาคันแรกพ่อรถ Fortuner มาทำติดใจนี่รถของลูก ก็เลยอยากมาลองของที่ร้านหลำ ก็เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงก่อนทำด้วย ว่า ก่อนทำเนี่ยเขาทำที่อื่นมาเนี่ยเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเสียงเป็นยังไง นะครับ ก็มาเร่งฟังเสียงกันก่อนทำก่อนว่าเสียงเป็นยังไงมันลั่นยังไงแล้วก็มันคางลากยาวยังไง เบิ้ลดูหน่อย เสียงอะมันลั่นระเบิดแรง ก็คืออย่างเงี้ยมันโล่งไป เนี่ยเสียงมันโล่งไป เสียงมันค้างยาวแล้วก็ระเบิดมากก็คือมันโล่ง ก็เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็มาดูงานของเรากันแล้วมาเร่งฟังเสียงด้วย ครับตอนนี้งานเสร็จแล้วครับก็มาดูงานกันแล้วฟังเสียงด้วย ว่าเสียงอันไหนมันหวานไหน ของเดิมก็ตัดออกมาแล้วเนี่ย เป็นหม้อพักไส้ตรงธรรมดา ก็มาใส่เป็นหม้อสูตรหม้ออัดแล้วก็มีท่อใบพัดด้วยสองข้างซ้ายขวา ครับชุดนี้มาแก้งานก็ อยู่ที่ 14,000 นะครับผม มาเร่งฟังเสียงกัน เบิ้ล เป็นไง เป็นไง แต่แล้วติดแล้ว ก็โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าท่านใดอยากมาแก้งานพวกตีมาแล้วพวกเบนซ์ BM ตีมาโล่งๆอ่ะคือต้นหาย รอบกวาดเกียร์พังนะครับก็มาแก้งานกันได้เรียบร้อยแล้วครับผม